พี่ครับ
อะไรใครพี่มึง
อี สกปรกอะไม่อาบน้ำบ้างมะเนี่ยจะไปไหนก็ไปไปไป
เออคือผมกับแม่ครับเพิ่งจะมาจากต่างจังหวัดอะครับแล้วตอนเนี้ยแม่ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยอะครับแม่ผมจะเป็นลมอยู่แล้วครับผมอยากจะขอเศษอาหารตรงเนี้ยไปให้แม่กินก่อนได้ไหมครับ
ไม่ให้เว้ยของเขาซื้อมาจะมาขอกันง่ายๆอย่างนี้ได้ไงอะไปหากินที่อื่นนู่น
ไป
เหนื่อยไหมแม่
โอ้ยไม่เป็นไรลูกไม่ต้องห่วง
เอ้าแม่
โอ้
เป็นไรไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยแม่
โอ้ โอ้ไหวลูกไหวไป ไป
แม่ทนหน่อยนะแม่
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาแม่นั่งพักตรงนู้นก่อนแล้วกันแม่
เออ เออ
นั่งก่อนแม่
ไม่ อืม เออ โอ้ย ไม่ไม่
โอ้ย
ไม่เดี๋ยวมันมันจะมืดซะก่อนนะสิลูกเอ้ย
โอ้แม่นั่งพักก่อนเถอะ
ไปเถอะเดี๋ยวมันจะมืด
แม่
ไปเถอะ
อุ้ยแม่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 นั่งก่อนเลยแม่
โอ้
อย่างนี้ไม่ไหวแล้วแม่เดี๋ยวแม่จะเป็นลม
โอ้ย
นั่งก่อนแม่ โอ้ย แม่ ถ้าผมทำงานได้อะ แม่ไม่ต้องลำบากอย่างนี้หรอก พี่ครับ พอจะมีงานอะไรให้แม่กับผมทำไหมครับ
อะไร ไม่มี อะไรเนี่ยมายังไงเนี่ยออกไป ไป
แม่ไปเถอะแม่
ไอ้บ้านนอกเลย
พี่ครับ พอจะมีที่ไหนรับสมัครงานให้ผมกับแม่ทำบ้างหรือเปล่าครับ
โอ้ยแถวนี้ไม่มีหรอกน้องไปไหนก็ไปไปอย่ามาเกะกะเนี่ยพี่จะไปขับวินแล้ว ลูกค้ายิ่งน้อยๆอยู่
พี่ครับเดี๋ยวครับพี่ผมขอยืมตังค์สักสิบบาทได้ไหมครับ
ไม่มี
ไม่เป็นไรลูก แม่ทนได้ไปเถอะลูกไปกันเดี๋ยวมันจะมืดโอ้ย
แม่เดี๋ยวแม่ไม่ไหวนะ
โอ้ย
วันนี้แม่แม่จะเป็นลมอ่ะแม่นั่งพักก่อนเลยแม่
โอ้ย
โอ้ย แม่นั่งตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปหาข้าวหาน้ำมาให้แม่เดี๋ยวแม่จะเป็นลมซะก่อน
ไปลูก
แม่รอตรงนี้นะ
เออ
โถ่เอ้ย มีตังค์เหลือแค่เจ็ดบาท จะไปซื้อข้าวที่ไหนให้แม่กินวะเนี่ย พี่ครับ พี่ครับ
มีอะไร
เปล่าครับพี่ พี่ครับ
อะไรใครพี่มึง อีสกปรกอะนี่อาบน้ำบ้างมะเนี่ยจะไปไหนก็ไปไปไป
เออคือผมกับแม่ครับเพิ่งจะมาต่างจังหวัดอะครับแล้วตอนเนี้ยแม่ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยอะครับแม่ผมจะเป็นลมอยู่แล้วครับผมอยากจะขอเศษอาหารตรงเนี้ยไปให้แม่กินก่อนได้ไหมครับ
ไม่ให้เว้ยของเขาซื้อมาจะมาขอกันง่ายๆอย่างนี้ได้ไงอะไปหากินที่อื่นนู่น ใจ เฮ้ยช่วยด้วยค่ะคนเอากระเป๋าตังค์ไปค่ะช่วยด้วยค่ะ
พี่ครับ ผมรบกวนแล้วครับ แม่ผมยังไม่ได้กินข้าวจริงๆครับผมขอเศษอาหารตรงเนี้ยไปให้แม่ก่อนเถอะนะครับ แม่
แล้วพี่ครับช่วยผมสักครั้งนะ
นี่มันเตะต้องตัวฉัน
อุ้ย พี่เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยด้วยฉันน่ะ
เฮ้ย แม่ แม่ผมขอโทษ
เฮ้ยช่วยด้วยค่ะคนเอากระเป๋าตังค์ไปค่ะช่วยด้วยค่ะ
ไป
แม่ แม่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
จำไว้นะลูกเราจนแค่ไหนเราจะไม่ขโมยหรือลักใครกินนะลูกนะเราต้องซื่อสัตย์
แม่ แม่ผมขอโทษพี่ครับ ผมขอแล้วครับแม่ผมยังไม่ได้กินข้าวนี่ครับผมขอเศษอาหารที่เหลือนี่เถอะครับ
ไป
นะครับพี่ช่วยเมตตานะครับ นะครับพี่ช่วยเมตตานะครับ อยากให้พี่ช่วยหน่อยครับ
แกก็ให้แค่มันไปไปมันจะได้ไปสักที
นะครับ
เออให้ก็ได้เอาไป
จำไว้นะลูกเราจนแค่ไหนเราจะไม่ขโมยหรือลักใครกินนะลูกนะเราต้องซื่อสัตย์
พี่ ผมครับ พี่ครับ ผมขอแล้วครับแม่ผมไม่ได้กินข้าวนี่ครับผมขอเศษอาหารที่เหลือนี่เถอะครับ นะครับพี่ช่วยเมตตานะครับ นะครับพี่ช่วยเมตตานะครับ
มาแล้วลูก
แม่อยากให้พี่ช่วยหน่อยครับ
แกก็ให้แค่มันไปไปมันจะได้ไปสักที
ผมหามาได้เท่านี้นะแม่แม่กินกินไปก่อนนะ
เออให้ก็ได้เอาไป
ไม่เป็นไรลูก แค่นี้มันก็ดีแล้วลูกให้เราได้มีกินนะ
ไม่เอา
พี่ผมครับ
อ่ะ อันนี้ดีกว่า อันนั้นสกปรกทิ้งซะ
ขอบคุณมากครับพี่
มีอะไร
มาแล้วลูก
แม่ ผมหามาได้เท่านี้นะแม่
รับไปเถอะนา
แม่กินกินไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรลูก แค่นี้มันก็ดีแล้วลูก ให้เราได้มีกินนะ
อืม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วนะ ไปทำงานกับฉันนะ อันนี้ดีกว่าอันนั้นสกปรกทิ้งซะ
แม่
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
มีอะไร
คนไทยด้วยกันช่วยเหลือกันนะ อ่ะรีบกินซะ
แม่ผมจะได้งานทำแล้วด้วย
รับไปเถอะนา
ขอบคุณนะครับพี่
จ้ะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วนะ
แม่กินข้าวกัน
ไปทำงานกับฉันนะ
แม่
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร คนไทยด้วยกันช่วยเหลือกันนะ อ่ะรีบกินซะ
แม่ผมจะได้งานทำแล้วด้วย ขอบคุณนะครับพี่
จ้ะ
แม่กินข้าวกัน